ประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนเราได้รีวิวเปิดตัวน้องเล็กของสมาร์ทโฟน Asus Zenfone 4 ปรากฏว่าเสียงตอบรับดีเกินคาด เพราะกระแสปากต่อปากบวกราคาที่น่าคบมากๆสำหรับมือถือ Android ในราคา 2,990 บาท ที่อัดแน่นด้วยความฉลาดไว้ครบครัน เช่นเดียวกับตัวพี่รองที่กำลังมาแรงเพราะมีกระแสทั้งในอินเทอร์เน็ตและจากหน้าร้านว่า ตัวนี้กำลังเป็นมือถือฮอตฮิตติดดาวประจำไตรมาสนี้เลยก็ว่าได้ และล่าสุดก็มาถึงร้านเราแล้วเช่นกัน นั่นคือ Asus Zenfone 5 พี่คนรองจากซีรีส์ Zenfone กับหน้าจอขนาด 5 นิ้ว และความคุ้มค่าในราคาเพียง 5,990 บาท ที่พูดได้เลยว่า ใครที่ปลาบปลื้มกับ Zenfone 4 มาเจอตัวพี่เข้าไปจะยิ่งประทับใจยิ่งขึ้นไปครับ อุปกรณ์ภายในกล่องที่ทาง Asus ได้ให้มาประกอบด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่ สาย USB และชุดหูฟังพร้อม Small Talk ที่ Zenfone 4 ไม่ได้มีมาให้ครับ Asus Zenfone 5 เป็นจอ IPS ขนาด 5 นิ้ว มีความละเอียดหน้าจอ HD 1280x720 พิกเซล พร้อมด้วยกระจก Gorilla Glass 3 นอกจากนั้นยังรองรับการสัมผัสขณะใส่ถุงมืออีกด้วย Asus Zenfone 5 ใช้ชิป Intel Atom Multi-Core Z2580 2.0 GHz Intel Hyperthreading Technology RAM 2 GB หน่วยความจำในเครื่องให้มา 8 GB และสามารถรองรับ Micro SD Card ได้สูงสุดถึง 64 GB ตัวเครื่องมีความกว้าง 72.8 มิลลิเมตร ยาว 148.2 มิลลิเมตร สูง 10.34 มิลลิเมตร น้ำหนัก 115 กรัม ด้านหน้าของโทรศัพท์ประกอบด้วยกล้องที่มีความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ลำโพงสนทนา มุมซ้ายมีเซ็นเซอร์ปรับความสว่างหน้าจอ และเซ็นเซอร์พักหน้าจอขณะสนทนาแนบหู มองไปทางด้านล่างจะมีปุ่มสัมผัสที่มีปุ่ม Back Home และ Recent App ด้านบนจะมีช่องหูเสียบมาตรฐานขนาด 3.5 มิลลิเมตร และรูไมโครโฟนตัวที่ 2 ซึ่งสามารถตัดเสียงรบกวนได้ ด้านล่างมีช่องเสียบไมโคร USB และรูไมโครโฟนสนทนา ด้านข้างขวามีปุ่มปิดเปิดเครื่อง และปุ่มเพิ่มลดเสียง ส่วนด้านหลังจะประกอบด้วยกล้องที่มีความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซล ที่มาพร้อมแฟลช LED ซึ่ง Zenfone 4 นั้นไม่ได้มีมาให้เหมือน Zenfone 5 และข้างล่างสุดจะมีช่องลำโพงหลักของโทรศัพท์ เมื่อเปิดฝาหลังออกมา ภายในเครื่องจะมีช่องใส่ SD card อยู่มุมขวาบน ตรงกลางมีช่องใส่ไมโครซิม สามารถใส่ได้ถึง 2 ซิม และรองรับ 3G ได้ทุกคลื่น แต่ใช้ 3G ได้ทีละซิม ถ้าเปิดการใช้งาน 3G ซิม 1 ซิม 2 ก็จะใช้ได้แค่ 2G โดยอัตโนมัติ ส่วนแบตเตอรี่ไม่สามารถถอดออกมาได้เหมือน Zenfone 4 แต่ความจุของแบตเตอรี่ Zenfone 5 มีมากถึง 2,110 มิลลิแอมป์ซึ่งมากกว่า Zenfone 4 ราว 30-40% นับว่าเป็นการเพิ่มเวลาของผู้ใช้งานโทรศัพท์ได้อย่างดีเลยทีเดียว หลังจากที่เราได้พูดถึงสเปคและอุปกรณ์ต่างๆของเจ้า Asus Zenfone 5 กันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูทางด้านซอฟต์แวร์กันว่ามันจะคุ้มค่ากับราคาแค่ไหน Asus Zenfone 5 มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 4.3 Jelly Bean แต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ รุ่นนี้จะอัปเกรดเป็น Android 4.4 KitKat เพื่อปรับปรุงปัญหาเรื่อง Wi-Fi ที่หลุดบ่อย Zenfone 5 ใช้อินเทอร์เฟซ Zen UI โดยเน้นการใช้งานง่าย ลดความซับซ้อน และที่สำคัญในแง่การใช้งานยังลื่นไหล ตอบสนองไว สลับแอปไปมาลื่นไหลมากและไม่กระตุก ระบบ Notification และ Toggle Panel การใช้งานก็เหมือน Android ทั่วไป ถ้าลากจากข้างบนลงล่างทางด้านซ้ายมือของหน้าจอจะเป็นการเปิด Notification แต่ถ้าลากจากข้างบนลงล่างทางด้านขวาจะเป็นการเปิด Toggle Panel Asus Zenfone 5 ยังรองรับการเล่นเกมที่มีกราฟิกหนักๆได้อย่างสบาย และยังสามารถดูไฟล์วิดีโอ Full HD ได้อย่างลื่นไหลและไม่กระตุก ฟีเจอร์เด่นๆของ Zenfone 5 ก็จะเป็นในส่วนที่ทำออกมาอำนวยความสะดวกของผู้ใช้งานเช่น โหมดการจัดการพลังงาน ซึ่งจะช่วยเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่ โดยเราสามารถเลือกปิดหรือเปิดก็ได้ มีด้วยกันอยู่ 3 โหมดคือ 1. Ultra Saving Mode คือการประหยัดพลังงานขั้นสูงสุด 2. Optimize Mode คือโหมดประหยัดพลังงานระดับปกติ 3. Customize Mode ผู้ใช้สามารถเลือกได้เองว่าจะตั้งค่าแบบไหน โดยหลักๆแล้วจะเน้นการปรับความสว่างของหน้าจอต่อการใช้งานของผู้ใช้ในแต่ละรูปแบบ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือ Splendid มาในรูปแบบแอปพลิเคชัน ตัวนี้ถ้ามองผ่านๆก็คงไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไร แต่มันคือโหมดปรับค่าความสว่าง ความเข้ม ความสดใสของจอได้ตามต้องการ Easy Mode เป็นโหมดที่เน้นความชัดเจนและการใช้งานเครื่องที่ง่ายกว่าหน้าจอ Android ปกติ เด็กและผู้ใหญ่จะใช้งานได้ดี เพราะมีไอคอนที่ใหญ่และลดความซับซ้อนของเมนู ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ควรจดจำไว้สำหรับคนใช้ Asus Zenfone 5 อีกหนึ่งตัว สำหรับกล้องของ Zenfone 5 จัดเป็นจุดเด่นของโทรศัพท์เครื่องนี้เลยก็ว่าได้ เพราะทาง Asus ได้นำเทคโนโลยี Pixel Master ที่มีคุณสมบัติคือ สามารถถ่ายภาพที่มีแสงน้อยๆออกมาสว่างกว่าสมาร์ทโฟนทั่วๆไป การโฟกัสโดยการสัมผัสหน้าจอเร็วขึ้นกว่า Zenfone 4 และชัตเตอร์ก็ทำงานได้ไวกว่า โหมดการถ่ายภาพยังมีมาให้เหมือนเดิมคือ Time Rewind HDR Panorama Night Low Light Selfie Miniature Depth of Field Smart Remove All Smile Beautification และ GIF Animation การถ่ายวิดีโอยังรองรับความละเอียดภาพแบบ Full HD ที่ 25 เฟรมต่อวินาที และมาพร้อมเอฟเฟกต์มากมาย ซึ่งไฟล์ทั้งหมดจะอยู่ในรูปแบบ MP4 หลังจากที่ได้ทดลองจับ Asus Zenfone 4 มาก่อนหน้านี้ มาเจอรุ่นพี่ตัวที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย แถมยังครบเครื่องขึ้นตามขนาดในราคา 5,990 บาท แต่ได้สมาร์ทโฟนที่มีขนาดหน้าจอ Intel คือ 5 นิ้ว เรื่องกล้องนั้นก็กินขาดแทบจะกลายเป็นจุดขายของ Zenfone ต่อจากเรื่องราคาไปแล้ว ซึ่งก็หวังว่าทาง Asus มองเห็นโอกาสสดใสจากเสียงตอบรับผู้ใช้งานในแง่บวกที่อยากจะเป็นเจ้าของ ก็ลองพิจารณานำเข้ามาตีตลาดอย่างจริงจังกันเถอะครับ เพราะหลายคนบ่นเสียดายที่มาซื้อแล้วไม่ทัน เพราะของขาดบ้าง ของไม่เข้าบ้าง เช่นเดียวกับที่ช็อปของเรา แต่บอกได้คำเดียวครับ ถ้า Asus บุกตลาดเป็นเรื่องเป็นราวกว่านี้อีกนิดแล้วก็ Zenfone 5 จะเป็นม้ามืดขวัญใจมหาชนแห่งปีเลยทีเดียวครับ